มานานแล้ว
เฮ้ยโอ้เห็นหน้ากันมาตั้งนานแล้วแต่มันรู้สึกอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้พี่ทำไมพี่คิดกับผมแค่พี่น้องเองอะ
ไม่ได้ อ้าวก็เราเป็นพี่น้องกันตั้งแต่แรกแล้ว
ชอบเอิร์ธอยู่อะแล้วก็เลยแบบอยากโทรมาคุยด้วย
พี่ก็บอกเฉยๆว่าก็คิดให้ดีๆว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้แฟนคนเดียวกันมันไม่ได้ไงฟ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับเรานะคะสองคนที่ช่อง Thebest Channel นะคะทุกคนวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้นะครับผมเราจะมาทำคลิปแกงอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะแกงเพื่อนเพื่อนพี่ๆในเดอะแก๊งเรานะครับเอ้ยเพื่อนเพื่อนไม่ใช่ดิต้องเรียกว่าพี่ๆ
พี่
ก็คือจะแกล้งแบบว่ายูทูบเบอร์เดอะแก๊งของเรานะครับเนื่องจากคือวันนี้ผมได้มีไอเดียที่แบบว่าสุมหัวคือวันนี้หัวสมองผมแล่นครับทุกคน
ไม่ก็คือเราสองคนแบบว่าเคยนั่งคุยกันพักหนึ่งแล้วก็คือแบบว่าเราอะคือมีความรู้สึกดีๆต่อพี่เขาอะฟ้ายอมรับเลยนะว่ารู้สึกว่าฟ้าบอกเบสไปเลยว่าเองเขาแอบชอบพี่โน้ตว่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ จริงปะเนี่ย
วันนี้เขาจะโทรไปสารภาพ
เฮ้ย เอาจริงๆป่ะเขาก็มีเรื่องสารภาพเหมือนกันเดี๋ยววันเนี้ย
ทำไมอะเอาดีๆเองอย่าบอกนะว่าเองแอบชอบใครอะ
เขาแอบชอบพี่แนน
เอาดีๆเองว่าชอบพี่แนนเนี่ย
จริงพี่แนนช่องแม่มอสอะ
เอาดีๆ
เดี๋ยววันเนี้ยเขาจะโทรไปสารภาพรักพี่แนน
เบส
จริงๆบ้าบอเราจะมาแกล้งเขาก็พูดไปแล้วต้นคลิป
อย่างนี้เราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วดิ
อะไรครับเนี่ย
ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวพวกเราจะแกล้งโทรไปนะคะเดี๋ยวฟ้าจะแกล้งโทรไปจีบพี่โน้ตส่วนเบสก็จะโทรไปจีบพี่แนนนะคะทุกคนเดี๋ยวไปรอฟังดีกว่าว่าพี่เขาจะแบบรู้สึกยังไงมีอาการยังไงเนาะ
ใช่ ใช่ ไปดูปฏิกิริยากันว่าเขาจะพูดว่ายังไง
โอเค
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ
กดเยอะๆเลยนะครับผมไป
ไป
let's go เองต้องเงียบๆนะถ้าเขาโทรหาพี่แนน
ทุกคนเบาๆนะคะทุกคนเรามาฟังเสียงพี่แนนกันดีกว่า
เดี๋ยวเข้าไปหน้าเฟซพี่แนนก่อนนี่ไงออนอยู่ด้วยทุกคน
นะ
เอาเลยปะ นี่ไงทุกคน
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับพี่แนน
จ้า
พี่มอสอยู่เหรอพี่
ไม่อยู่ตอนนี้ไม่อยู่
อ๋อพี่แนนทำอะไรอยู่ครับ
ไม่ได้ทำอะไรพอดีออกมาซื้อของ ว่าไงอ่ะ
อ๋อเปล่าพี่วันนี้ผมว่างอะดิโทรมาพี่กินข้าวยังครับ
อ้าว ทำไม <laughs> ทำไมถึงถามแปลก
ก็ผมเป็นห่วงพี่ไงเลยอยากถามว่าพี่กินข้าวหรือยัง
ๆแปลกๆนะเนี่ย ไม่ได้อยู่กับฟ้าหรอทำไมพูดแบบนี้
ฟ้าไม่อยู่พี่วันเนี้ย
อ้าว แล้วนึกไกลโทรมาหาพี่เนี่ย
เพราะว่าผมคิดถึงพี่อะดิ
อ้าว เล่นอะไรไป
อ่ะจริงๆพี่คือผมคิดถึงพี่ไงไม่ได้เจอพี่นานแล้ว
เนี่ย ไม่เป็นเล่นอะไรไปเนี่ย
ไม่เล่นพี่เอาจริงๆเลยคือวันเนี้ยผมจะโทรมาสารภาพพี่แนนว่าคือจริงๆแล้วผมแอบชอบพี่มานานแล้ว
เฮ้ย บ้าไง
เอาจริงๆพี่ ผม มันอึดอัดอยู่ในใจมานานแล้วไงผมก็เลยอยากจะบอกพี่
เบสพูดเป็นเล่น ไม่ได้
อ้าวทำไมไม่ได้อะพี่
ไม่ได้
ทำไมถึงไม่ได้อะพี่
ไม่ได้มันไม่ถูกต้องมันไม่ถูกต้องไปทำอย่างนี้ได้ไงแค่รู้สึกก็ผิดแล้ว แค่ไปรู้สึกอย่างนั้นก็ผิดแล้วเราพี่น้องกันโอ้เห็นหน้ากันมาตั้งนานแล้วแต่มันรู้สึกอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้พี่ทำไมพี่คิดกับผมแค่พี่น้องเองอะ
ไม่ได้ อ้าว <laughs> ก็เราเป็นพี่น้องกันตั้งแต่แรกแล้วแล้วจะมาคิดอะไรอย่างนี้ล่ะตลกแหละเบสอะ เดี๋ยวฟ้ารู้ดิฟ้าเสียใจตายเลยเบสมาพูดแบบเนี้ย ไม่ได้เบสจะรู้สึกแบบนี้ไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่แนนหนูแค่ทำคลิปเลย
โอ๊ย
ขอโทษครับพี่แนน
ฮะพี่หมอก็ได้ยินเหรอ
พี่มอสก็อยู่เหรอพี่โอ้พี่ขอโทษครับพี่มอสพี่แนนผมทำคลิปแกล้งเฉย
เอาแล้วก็แปลกใจ
อ่ะเราเบสไปดิลองคุยกับพี่มอสก็ได้ยินเหรอพี่แนน
ๆเออ ฮัลโหลพี่มอส
พี่เพิ่งมาเมื่อกี้นี้
อ๋อ
เมื่อกี้ไม่ได้ยินใช่ไหมพี่
ไม่ได้ยินใช่ไหมพี่
ได้ยินตอนจะผีจะมาไง
โอ้รอดไป
อะไรกันวะ
ผมทำคลิปแกล้งเฉยๆพี่ไม่มีอะไร
ไม่จริงๆอะพี่เบสมันยอมรับกับหนูมันคือแบบจับเข่าคุยกันเลยพี่มันบอกว่ามันอะแอบชอบพี่แนนมานานแล้ว
ไม่ใช่ เองก็พูดไปมันคือคอนเทนต์พี่
เออเองก็พูดไป
<laughs>
แกล้งกูอีกแล้ว
โอเคพี่ขอบคุณมากครับพี่มอสพี่แนนแกล้งเล่นเฉยๆแค่นี้แหละพี่ผ่านไปนะครับสำหรับพี่มอสพี่แนนโอ้โหเกือบไปแล้วเขาอะ
ไปต่อไปนะคะเราจะมาเริ่มแผนการ
เองโทรไปจีบพี่โน้ต
ทุกคนแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้จะรับสายหรือเปล่านะคะเดี๋ยวลอง ทุกคนเมื่อกี้ดีฟ้าแบบว่าลองโทรไปหาบีแล้วบีแบบยังไม่ตื่นยังไม่รับสาย
อือฮึ
งั้นเดี๋ยวขอเสริมช่องหนึ่งก็คือสมใจอยาก
ของพี่เอิร์ธอ่ะ
เออ
เองจีบพี่เอิร์ธเนี่ย
จะแกล้งเออ
สารภาพรักเลยนะ
บอกเลยว่ารักคิดถึงอะไรอย่างนี้เลยนะโอเคเริ่ม
โคตรสุด
ใช้ กำลังใช้งานอยู่
อืม ตัดเลย
ฮัลโหลอะไรฟ้า
ฮัลโหล พี่แพลวอยู่ด้วยไหม
ครับว่าไง พี่แววก็อยู่ข้างๆเลยครับ
อ๋อขอคุยกับเออแป๊บนึงได้ไหม อยากให้พี่แพลวได้ยินได้ปะ
อ๋อได้ อ๋อได้ได้
ตอนนี้ทำอะไรอยู่หรอ
เราจะออกมาหาอะไรกินกันนี่แหละ อยู่ข้างนอกออกมาจากบ้าน
อ๋อ อันนี้พี่แพลวไม่ได้ยินใช่เปล่าขอคุยแป๊บเดียวขอคุยแป๊บเดียว
ไม่ได้ยินหรอก เดินออกมาข้างๆเลย
อ๋อเหรอเขามีอะไรจะบอกอ่ะ
แปลกๆแล้วเนี่ยฟ้า มีอะไรเปล่า
ไม่ก็คือแค่อยากจะมาบอกเฉยๆว่าดูแลสุขภาพด้วยนะ
บอกเออนะ
เออ ไม่ก็คือแบบว่าเห็นแบบว่าทำคลิปหนักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าแบบเป็นห่วง
ก็ ก็ ปกติฟ้าก็ไม่พูดอย่างนี้กับเอิร์ธนะ
ไม่ก็คือมันอึดอัดเว้ยก็คือวันนี้ฟ้าทะเลาะกับเบสเว้ย
ใจเย็นๆกันมีอะไรก็คุยกันนะ
ไม่ก็คือแบบว่ามันแบบว่าเบสแบบมันไม่อันนี้ไงเขาก็เลยแบบว่าไปบอกเบสว่าแบบไม่ไหวแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบชอบเอิร์ธอยู่อะแล้วก็เลยแบบอยากโทรมาคุยด้วย
ไป
เอาดีๆฟ้าเป็นอะไรเป็นเนี่ยไม่ใจเย็นๆไม่ใช
จ่ริงๆก็คือแบบว่าบอกเลยก็ได้ว่าแบบชอบตั้งแต่ตอนที่แบบเล่นกลองเล่นตีกลองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนนั้น ฟ้าเอิร์ธเห็นฟ้าครั้งแรกเอิร์ธก็อยู่กับเดอะเบสแล้วก็เห็นอยู่ว่าอันว่าคบกับเดอะเบส ไม่จริงใช่ไหมฟ้า
ไม่ก็แบบว่ามันแบบว่าแอบชอบอะไรเงี้ยเหมือนว่ารู้สึกว่าตอนที่แบบว่าเวลาเอิร์ธมาอย่างเงี้ยแล้วเวลาไปกับเบสอะไรเงี้ยไปกันสองคนอะ รู้ป่าวว่าแบบว่าโคตรน้อยใจนะเว้ย
เอ้าเอิร์ธ
ทำอะไรก็คิดกันดีๆเดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติด
เอ้าไหนบอกพี่แพลวไม่ได้อยู่ด้วย
ยังเดินตามมา แอบ
อ๋อ งั้นพี่แพลว
ทำอะไรก็คิดดี
ได้ยินหมดแล้วเหรอ
ใช่
ๆก็พี่ก็บอกเฉยๆว่าก็คิดให้ดีๆว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้แฟนคนเดียวกันมันไม่ได้ไงฟ้า
ไม่เราก็
เพราะว่ามันก็คนใกล้ตัวไงไม่ได้หรอก
แบ่งกันใช้ก็ได้หนูไม่ซีเรียส
หนูจะแบ่งเบสให้พี่ใช้ด้วยปะล่ะ
เอาไปเลยพี่
แต่พี่ไม่เอาอ่ะเบสเด็กไปพี่อ่ะถ้าเกิดว่าเอิร์ธโอเคพี่ก็จะมีผัวใหม่เพิ่มเหมือนกันนะเอาดิ
เอา
เอา
โอ้ยเอิร์ธไม่ได้คิดอะไร
เอาดีๆ
เออเอิร์ธก็อยู่กับเดอะเบสมาเอิร์ธก็เห็นฟ้า
โอ้ยพี่
ใครจะไปรู้ก็เห็นตั้งแต่ฟ้ายังตัวน้อยอยู่เหมือนกันไม่ใช่ไง
ก็รุ่นเดียวก็เห็นเป็นเพื่อนกัน
ไม่รู้แล้ว
ผมก็ใกล้ตัวเกินพี่กับเดอะเบสก็พี่น้องกันพี่ไม่กล้าถามว่าพี่คิดไม่ได้จริงๆฟ้า
แล้วเป็นคนอื่นก็ไม่ได้ใช่ไหมพูดอย่างเงี้ย
อันนั้นไม่ใช่ยอมรับ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะพี่
เออ
เอ้า
โอ้
ไม่ไหวแล้ว
เบสคุยเอาดิเบสพูดแล้วเขาตีกันแล้ว
เออ พูดอะไรอ่ะ
ก็ถ้าเป็นคนอื่นแล้วคือได้
ไม่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่แป๊บนึงนะ
ฟังเขาก่อนฟังน้องก่อน
พี่ผมเบสเองผมทำคลิปแกล้งเล่นเฉย
ฮะ
ได้ยินเสียงตุบตุบเลยนะเมื่อกี้อะ
ตบมันตบหัวพี่ไม่หยุดเลย
เอ้า โอ้ยขอโทษหนูทำคลิปแกล้ง
บาปกรรม
โอ้โห งงไปหมดเลยกำลังจะช็อกกับฟ้าด้วยแล้วก็ไอ้นี่มันตบอีกค่ะ โอ้โหใจหายหมด
ไม่ก็เบสเป็นคนเสนอให้โทรไป่
ใช
ไม่ได้หรอกเบสเด็กไปพี่ขอโทษด้วยนะ
จีบ
โอ้จบเลย
เด็กแต่ใหญ่นะ
หมายถึงตัวใหญ่
ใช่หมายถึงกล้ามเกิ้มใหญ่ เออแกล้งเล่นได้เฉย
อย่าคิดมากครับพี่
แต่ว่าเอิร์ธเจ็บจริงนะ
พี่เจ็บ
<laughs> เฮ้ยแต่เอิร์ธไม่ผิดนะไปตีเอิร์ธเฉยเลยอะ
อืม
พี่โมโหที่มอนบอกว่าถ้าเป็นคนอื่นก็ไม่แน่ไง
อ๋อเขาพูดเหรอ
เออมันพูด
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับพี่เอิร์ธพี่แพรว
โอเคเดอะเบส
ไว้เจอกันพี่
โอเค
ครับ
ส่งยาแดงให้พี่เลยนะ
โอเค
<laughs> โอเคพี่เจอกันครับ
ครับครับผมครับ
เฮ้ยเขาตีกันเลย
โอ้โห
เบ๊
ตัวเองอ่ะไปสร้างเรื่องให้พี่เขาตีกันทำไม
ฉันรู้สึกว่าเล่นใหญ่มาก เล่นใหญ่มากจริงแบบบอกไปหมดเลยอะ
โอ้โหงานนี้บ้านแตกสลายขาดกันเลยทีเดียว
ก็รู้สึกว่าพี่แพรวอะไปตีพี่เอิร์ธด้วย
ใช่เสือบอกตบไม่หยุดเลยโอ้โห
เออไม่เรียกพี่เอิร์ธเลยวะก็คืออย่าบอกก่อนคือเอิร์ธอะรุ่นเดียวกับฟ้า
อืม
แต่ก่อนหน้านี้คือเหมือนว่าเขาคบกับพี่แพรวแล้วเขาเป็นพี่เราเราก็เลยเรียกว่าพี่เรียกตามแฟนอะเบสก็เรียกพี่เอิร์ธว่าพี่ใช่ปะล่ะแต่ความจริงอะเพิ่งมารู้กันว่าอายุเท่ากันเออก็ติดเรียกพี่ไปแล้วบางทีก็เรียกเอิร์ธอะไรอย่างงี้โอเค
ใช่ใช่ใช่ ใช่ อืม